อย่างนั่งสมาธิพระอาจารย์เคยประสบด้วยตัวเองนะเคยไปสอน ผู้ใหญ่บ้านที่ภาคใต้ป่วยเป็นมะเร็ง นอนอยู่บนแคร่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็ หมอเนี่ยไม่รับรักษาแล้ว แล้วขณะที่พระอาจารย์ไปเยี่ยมเนี่ยถัดออกไปไม่ไกล เห็นเขากำลังเลื่อยต้นกระท้อนอยู่ พระอาจารย์ก็เข้าไปถามว่าเลื่อยทำไม แต่คนที่เลื่อยก็บอกว่าอ๋อ เลื่อยเอาไว้ทำโลง ก็คือเตรียมโลงไว้สำหรับใส่คนป่วยที่นอนอยู่บนแคร่ ที่อยู่ใต้ถุนเนี่ย พระอาจารย์ก็ไปนั่งคุยกับคนป่วย บอกว่าพอจะทำสมาธิได้ไหม แกก็พยักหน้าบอกว่าพอได้ ก็เลยเอาเหรียญหลวงปู่สดเนี่ยให้ดู แล้วก็ให้นึกไว้กลางท้อง รักษาให้ต่อเนื่อง ปรากฏว่าแกตั้งใจทำดีมากเลย นะ แล้วก็ประมาณผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีเท่านั้นเอง ก็เห็นหลวงปู่ชัดอยู่กลางท้อง พระอาจารย์ก็ให้ทำสมาธิต่อไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะ แล้วก็กลับมาวัดใหญ่แล้วก็โทรไปถามว่า เป็นยังไงบ้างเรื่อยๆ ผ่านไปหนึ่งเดือนมีวันโทรไปที่บ้าน ภรรยาบอกว่าอ๋อตอนนี้ไม่อยู่บ้านแล้วไปที่นาข้าว ไปช่วยหาบกล้าข้าวสำหรับให้เขาดำนา ก็คือหายละ นะคือหายจากการเป็นมะเร็งที่หมอบอกว่า ยังไงก็ไม่รอด เตรียมโลงไว้แล้วสำหรับใส่แต่ก็หายได้ด้วยสมาธิ นะซึ่งเป็นธรรมโอสถของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ ด้วยอานุภาพหลวงปู่ด้วยเพราะพระอาจารย์วันนั้นให้นึกหลวงปู่เนี่ยนะ